สวัสดีคุณผู้ชมชาว Bangkok Asset ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เราพามาดู ป่าลึกในอเมซอนไม่ใช่นะฮะ วันนี้ <laughs> อยู่กันที่โครงการธาราในโซนราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกนะคุณผู้ชม ก็ วันนี้สภาพบ้านก็อย่างที่เห็นฮะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาอะไรออกก่อนดี แต่วันนี้เรามีคนที่รู้ครับว่าจะเอาอะไรออกก่อน ซึ่ง มาเชิญทางนี้เลยฮะ เดินครับพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีคุณตุ๋งครับผม
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวตุ๋ง
ครับ
เสื้อบริษัทไปไหน
เอาผมอุตส่าห์มาเงียบๆนี่ยังตามมาอีกเหรอเนี่ย ผมอะไรไม่ได้เอามา
<laughs> โอเค วันนี้คิวกระทันหันนิดนึงนะแต่ถ้าใครที่ติดตามช่อง Bangkok Asset แน่นอนว่าต้องคุ้นเคยกับช่าง Designer ตุ๋งคนนี้อยู่แล้วนะฮะ วันนี้ก็ ถามสัมภาษณ์คุณตุ๋งก่อนเลยแล้วกัน หลังนี้เท่าที่เดินดูมาเป็นไงบ้าง
หลังนี้ก็ถ้าดูถ้าถ้ายืนนอกบ้านมองแล้วมีซุ้มอยู่เนี่ยก็อาจจะนึกสภาพว่าเราเหมือน อยู่บ้านทรายทองที่เป็นบ้านยุคใหม่นะครับ
อุ้ย เฮ้ย
อารมณ์นั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
ครับ
ต้องบอกเสริมนิดนึงนะฮะว่าหลังนี้เป็นหลังมุมด้วย พวกบ้านที่เป็นหลังมุมถามคนที่เป็นดีไซน์ในการออกแบบก่อนแล้วกัน มันมีผลไหมฮะบ้านหลังมุมเราจะออกแบบให้ต่างจากบ้านหลังที่เป็นหลังตรงกลาง
เรื่องหลังมุมเนี่ยเนื้อที่เขาค่อนข้างเยอะกว่าหลังกลางทั่วไปลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะมาต่อเติมข้างบ้านอะไรได้เพิ่มอีกนะครับ
ครับ
ก็ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นไปแล้วก็หลังมุมคือไม่ติดกับใครอยู่แล้วด้วยดีตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะคุณผู้ชมก่อนอื่นผมจะพาไปชมทางเข้าของหลังนี้นะฮะ
เข้าตรงไหนก่อน
อลังการมากเลยครับคุณผู้ชมนี่ดูประตูบ้านหลังนี้ ซึ่งเราเข้าไม่ได้
ผมลืมเอากุญแจมา
<laughs> ซึ่งเดี๋ยวตุ๋งพาไปดูช่องที่เราเข้ามากันดีกว่าฮะ
ผมเข้ามาช่องนี้ นะครับ ผมเข้าช่องนี้มา ผมลืมกุญแจ
นี่คือประตูของทีมงานทั้งหมดนะฮะไม่ได้แค่ตุ๋งเข้ามาคนเดียวนะครับ
ครับ
มาทั้งหมดคือช่องนี้หมดเลย
พาทีมลำบากไปหมดเลย เข้าลำบากเลย
เซอร์ไพรส์ตั้งแต่หัวม้วน
ครับ
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มพาคุณผู้ชมดูตั้งแต่ส่วนแรกก่อนเลยแล้วกันครับเอาเป็นที่จอดรถก่อนเนาะส่วนนี้ทำอะไรยังไงบ้างฮะ
เดี๋ยวตรงเนี้ยเห็นเก่าๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมปรับให้ใหม่เดี๋ยวผมทำทรายล้างให้ใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็กระเบื้องนี้รื้อออกเดี๋ยวทำทรายล้างใหม่ทรายล้างเนี่ยก็จะอิงให้สีโทนเดียวกับใกล้เคียงตัวบ้าน
อ่า
นะครับคุมโทนไปในตัวด้วย
ผมขอถามนิดนึงได้ไหมฮะตรงแตกๆตรงนั้นมันเป็นปัญหาอะไรต่อการทำไหมฮะ
ที่แตกที่เห็นเบื้องต้นตรงนี้คือกระเบื้องเขาแตกเฉยๆตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรกับเราอยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะว่าตัวพื้นลงรถเองที่เขา on ground ก็ไม่ได้ทรุดอะไรนะครับ
อืม
ในส่วน on beam ก็ยังอยู่ปกติเดี๋ยวเราเปลี่ยน finishing ให้ใหม่นะครับ
อืม อ่าเรียกว่าโทรมแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยฮะเราทำได้หมดตอนเริ่มเราเริ่มที่ป่าใช่ไหมตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปดูแล้วฮะ
ครับ ป่าตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะตัดแต่งทรงต้นไม้ให้ใหม่นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่อยากให้ตัดทิ้งเพราะหนึ่งคือหลังมุมตรงนี้มีเนื้อที่ พื้นที่สีเขียวรอบๆเราก็อยากได้ความร่มรื่นเก็บไว้ด้วยนะครับ
อ่าฮะ อืมครับ
แล้วต้นไม้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอามาลงเสร็จปุ๊บมันได้เลย
อ่า
คุณเอาต้นไม้มาใหม่แล้วยิ่งเป็นต้นใหญ่อย่างเงี้ยยากนะครับก็เลยจะเก็บไว้เดี๋ยวตัดแต่งให้นะครับ
อืมเอาจริงมุมสวนตรงนี้นี่มีพื้นที่กว้างมากนะคุณผู้ชมซึ่งถ้าบ้านหลังหลังจากทำการปรับปรุงแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะสามารถตั้งซุ้มแบบนี้ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่นี้ผมไม่ให้ไปนะครับเพราะว่ามันผุพังหมดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวผมรื้อทิ้ง
คือ จะเก็บไว้เองไหมฮะ
อ่าคงไม่ได้
<laughs>
ใส่รถไม่ได้ นะครับ
อ๋อคือถ้าใส่ได้คงไปแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวไปดูโซนนู้นกันบ้างครับ
ไอ้รั้วที่เห็นแตกๆพวกเนี้ยเดี๋ยวผมใส่ให้ใหม่หมดเลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าซื้อบ้านไปจะโบโบแบบนี้นะครับผมใส่ให้หมดเลย
อ่า อ่า
นะครับ
อุ้ย
ส่วนข้างบ้านตรงนี้มีเฉลียง
ผมชอบนะแต่ไม่เอาสภาพนี้นะ
มันเอียงเล็กน้อยนะครับ
มันเอียง
แต่ตรงเนี้ยผมจัดการให้ใหม่
ส่วนมากมันเอียงเพราะอะไรครับ
ตัวเฉลียงเนี่ยเขา on ground นะครับ on ground เสร็จปุ๊บมันก็ไปตามดิน
อืม อ่า
คราวเนี้ยเดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่
อืม
เราทุบนี้ออกแล้วเทให้ใหม่นะครับไม่ให้มันเอียงแบบนี้ละ
ก็คือเผื่อไว้ให้ลูกค้าที่ซื้อบ้านสามารถมานั่งเล่นได้ด้วย
ครับ
แต่ตอนนี้ยังนะคุณผู้ชม
ตอนนี้ออกมาไม่ได้นะครับออกมามันเอียงอยู่เดี๋ยวลื่น
เรายังจะทำเป็นรั้วกันตกไหมฮะหรือว่าเราจะปล่อยโฟลไปเลย
เอาผมปล่อยโฟไปดีกว่าครับ
อ่า อ่า
คราวนี้เพราะเฉลียงอ่ะเราทำมันไม่ได้สูงอยู่แล้วด้วย
อืม
รั้วกันตกผมว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ
อ่าใช่ด้านในอันนี้โอ้โหเจ้าของบ้านเดิมน่าจะเป็นคนรักปลานะฮะ
ครับคราวนี้บ่อปลาตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของใหม่จะรักปลาไหม นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเอาออกให้ นะครับแล้วตรงเนี้ยก็จะเอาออกเสร็จปุ๊บผมจะทำการเป็นพื้นขัดมันเป็นลานปูนไว้ให้นะครับ
อื
เผื่อที่ลูกบ้านใหม่เนี่ยเขาอยากจะตากผ้าอะไรตรงนี้ได้
ม อันนี้ผมถามเพิ่มเติมได้ไหมฮะสมมุติถ้าลูกค้าที่มาซื้อบ้านหลังนี้ดันเป็นคนบังเอิญเป็นคนรักปลาเหมือนกันการที่มันเป็นพื้นขัดมันอ่ะยังสามารถต่อแบบที่เป็นอ่างน้ำได้ขึ้นมาอีกเนาะ
ได้ครับ ทำได้เลยครับแต่ตรงเนี้ยพื้นตรงเนี้ยผมดูทรงแล้วอ่ะความหนาแน่นของดินน่ะมันค่อนข้างดีอยู่เพราะว่าบ่อตัวเนี้ยไม่เล็กเลย แล้วก็พอมีบ่อเสร็จปุ๊บน้ำหนักน้ำข้างในอีกพื้นดินตรงนี้แน่นพอสมควรเลย
อืม อย่างนี้ไหวหรือบ่ไหวฮะ
นะครับ ไหวครับบ่อบ่อไหวบ่อไหว
<laughs> โอเคบ่อไหวที่แปลว่าบ่อไหวนะฮะเพิ่มเติมตรงระแนงนิดนึงได้ไหมฮะอันนี้เราจะเก็บไว้ไหมฮะ
ระแนงตัวเนี้ยเบื้องต้นเนี่ยผมจะเล่าอย่างนี้ว่าตัวหลังคาตรงเนี้ยแล้วก็ระแนงตรงเนี้ยมันทำให้แสงเนี่ยเข้าบ้านได้น้อยแล้วบ้านมันทึบนะครับถ้าเป็นไม่ได้ผมจะเก็บระแนงไว้แต่จะเอาหลังคาตรงนี้ออกผมอยากให้แสงเข้าบ้านตรงนี้เยอะขึ้นนะครับ
อ่า เดี๋ยวไปดูโซนที่เป็นโซนที่เกี่ยวกับเรื่องระบบต่างๆของบ้านกันบ้างพวกโซนระบบประปาอะไรพวกนี้
พื้นที่ฝั่งเนี้ยของเดิมๆบ้านเขาก็จะเป็นดินนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาทำการเทปูนและปูกระเบื้องไว้ผมก็จะ แก้ไขในส่วนกระเบื้องตรงนี้ใหม่นะครับ
อืมครับ
ก็เป็นพื้นขัดมันให้ดูเรียบร้อยไว้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้กว้างพอที่จะว่าจัดสวนอะไรได้
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินของแม่บ้านอะไรไปนะครับให้มันดูเรียบร้อย
อืม ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราได้มุมสวนจากฝั่งนู้นแบบ
เรามีมุมสวนอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้ว
ฝั่งมุมด้วยแล้วโอ้โหพื้นที่เต็มข้อมากๆบ้านหลังนี้กว้างนะคุณผู้ชมนี่เรายังไม่ยังไม่ได้เข้าไปในตัวบ้านเลยนะ
ครับ ข้างนี้ก็จะเป็นทางเดินของแม่บ้านนะครับห้องเมดก็จะอยู่ตรงนี้
อืม
ของเมดเนี่ยก็มีห้องน้ำแยกของเขาด้วยต่างหากนะครับ
อ่าฮะ ซึ่งห้องน้ำเมดหลังนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ามีโซน shower ด้วย
ห้องน้ำเมดหลังนี้ไม่ไม่ไม่เล็กนะครับก็เดี๋ยวห้องเนี้ย ผมเปลี่ยน finishing ให้เหมือนกัน เมดก็ จะได้เจออะไรที่สวยงามสักหน่อยนะครับ
อืมใส่ใจยันห้องแม่บ้าน
แล้วก็ ในห้อง maid ห้องพักของ maid อันนี้ผมก็เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่นะครับเปลี่ยนประตูให้ใหม่ด้วย
อืมฮะ
นะครับ ไม่ให้เขาอยู่สภาพทรุดโทรม
อ่า
นะครับ
เรียกว่าเมดคนไหนที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะอยากมาทำงานบ้านหลังนี้ติดต่อที่ตุงได้ไหมฮะ
ผมน่าจะไม่รู้จักเจ้าของบ้านใหม่
นั่นแหละฮะคุณผู้ชมครับไปต่อฮะหลังบ้านเฮ้ยฝั่งนี้หลังคาจะเปลี่ยน texture เนาะ
หลังคาตัวเนี้ยพื้นที่หลังคาตรงเนี้ยผมว่าผมจะเอาออกก่อนนะครับเพราะว่าด้วยตัวเดิมของหลังคาเนี่ยมันทรุดโทรมแล้วแล้วก็เรามีจุดซักล้างที่อยู่ในตัวบ้านอยู่แล้วอยู่ใต้ชายคาบ้านอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ถ้าเจ้าของใหม่อยากได้หลังคาเพิ่มก็สามารถทำเพิ่มทีหลังได้นะครับ
อ่าฮะ อืม อ่า อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านหลักนะครับ
อืมครับ
แล้วหน้านี้ก็จะเป็นชั้นพักก่อนเข้าบ้าน
อืม
คราวนี้ขั้นข้างหน้าตรงนี้ตอนนี้มันทรุดเอียงอยู่ เดี๋ยวผมทำขั้นบันไดให้ใหม่ ตัวดินกับชั้นพักเนี่ยมันประมาณสามสิบเซน
อืม
ผมว่ามันสูงไปนิดนึงเดี๋ยวผมเสริมขั้นบันไดให้ขั้นหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ ปูกระเบื้องชั้นพักให้ใหม่นะครับ
อืม
อันนี้ประตูเข้าบ้านดำๆเดี๋ยวพวกนี้เราจัดการให้ใหม่เดี๋ยวหลังนี้เราเปลี่ยนมิเนียมให้ใหม่หมดเลยนะครับ
นี่แหละนี่แหละฮะคือสิ่งที่คนที่ซื้อบ้านมือสองอยากจะได้ยินแล้วก็ อยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ แล้วซึ่งเราจัดการให้อยู่แล้ว confirm ไหมครับช่างตงครับ
ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังเลยครับอันนี้
อ่าเราจะเริ่มจากส่วนไหนก่อนดีครับ
โซน เราเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นและโซนรับแขกนะครับรวมกัน ตรงเนี้ย มองไปด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็น เฉลียงตอนที่เราผ่านมาตอนแรกนะครับ
อืม อ่าฮะ
ตรงนี้ก็สามารถจัดเป็นโซนนั่งเล่นรับแขกอะไรได้นะครับ
อืม
ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนหน้าต่างตรงสองจุดนี้ให้ใหม่ แล้วก็ปูแกรนิโต้ใหม่ให้หมดเลยทั้งหลัง
อืม
นะครับ
เราจะเห็นว่าห้องนี้นะคุณผู้ชมหน้าต่างมันมีเยอะอยู่แล้วซึ่งถ้าเราเปลี่ยน finishing มันนะหน้าตามันก็จะดูแบบดูดีทันสมัยขึ้นมาเยอะเลย แล้วส่วนฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างครับช่างตง
ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของบ้านเดิมเขา ทำไมต้องมีชุดบานเลื่อนกั้นไว้อย่างนี้
อืม
นะครับ แต่คราวนี้ ผมจะเพิ่มห้องนี้ให้เป็นสามารถที่จะเป็นห้องนอนล่างหรือห้องทำงานก็ได้นะครับ
หมายถึงห้องข้างในนั่นเหรอฮะ
ห้องข้างในตรงนี้เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ให้นะครับ
อ๋อ
ผมปิดตรงนี้ให้เพื่ออ่าเป็นความเป็นส่วนตัวของคนในห้อง
อ่า
นะครับ ได้แยกโซนกันชัดเจน
ฟังก์ชัน ฟังก์ชันมันเลยดูชัดเจนมากเลยนะ
โซนตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจัดการเรื่องวอลเปเปอร์แล้วก็เปลี่ยน แกรนิโต้พื้นให้นะครับ
อืม
จุดแสงสว่างไฟดาวไลท์อันนี้เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ
อืม ผมอยากไปดูห้องนู้นแล้วครับตรง
ห้องเนี้ยพอเราเข้ามาเรารู้สึกว่า ห้องมันมืดเนาะ
มาก
นะครับ ที่มันมืดเนี่ยเพราะว่าด้วยแสงที่มันไม่เข้า จากหลังคาที่เขาบังอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยอยากให้เอาหลังคาตรงนี้ออกซะ
อืม
พอออกเสร็จปุ๊บห้องเนี้ยเราได้แสงธรรมชาติเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็คือนอกจากได้โป่งตรงหลังมุมแล้ว ห้องนี้ก็จะพลอยได้แสงไปด้วย
ใช่ครับ
เคลียร์จุดเดียวได้ถึงสองส่วนเลยนะ
ครับ
โอ้
ฝ้าที่เห็น เละๆแบบนี้เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ
โอ้มัน มันมันมันขึ้นสนิมแล้วนะครับตรง
อันเนี้ยที่มันพังแบบเนี้ยมัน อาจจะท่อน้ำของห้องน้ำเขาหลุดเดี๋ยวตรงนี้เราแก้ระบบให้ใหม่นะครับ
อ่า ซึ่งถ้าสมมุติมันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำเราทำอะไรบ้างฮะ เราทำอะไรให้ไหม
เราตรวจเช็คให้ตรงไหนเสียเราจัดการแก้ให้ใหม่นะครับ
อ่า ถ้ามันหนักจริงเราเปลี่ยนไปเลยนะ
ใช่ครับ
โหเสียดายวอลเปเปอร์เขาเหมือนกันนะเนี่ย
พอ วอลเปเปอร์ก็
ไม่เก็บไว้เนาะ
เก็บไว้ให้ไม่ได้ครับ
อืม
มันเก่าเกินละ
เปลี่ยนดีกว่า
โซนตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนที่ ตั้งโต๊ะกินข้าวโซนรับประทานอาหารนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวตรงนี้ หน้าต่างพวกนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ
แต่ส่วนที่เป็น bay window อันนี้เราเอาไว้เนาะ
เอาไว้ครับแล้วก็จะเป็นบานยาวแบบนี้เหมือนเดิมเลยแต่เปลี่ยนเป็นมิเนียมให้ใหม่เพื่อให้แสงตรงนี้เข้ามาในส่วนที่นั่งกินข้าวได้
อืม อ่าพวก
รับแสงธรรมชาติหน่อย
พวกนี้เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันอีกทีนึงเนาะ เรื่องพวก
ใช่ครับ
ไซส์หน้าต่าง ไปฮะ โซนครัวมั่งดีกว่า โอ้โห เพราะครัวสภาพตอนนี้คือกระจุยกระจายมาก
ในส่วนของครัวตรงเนี้ย เดี๋ยวตรงนี้ ลูกค้าสามารถที่จะมากั้นมิเนียมกันกลิ่นตรงนี้เพิ่มได้นะครับ
กั้นมีเนียมเหรอ เท่ากับว่าเราติดบานใหญ่ให้เลยนะ เพราะช่องตรงนี้มันกว้าง
ช่องตรงนี้เดี๋ยวข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะ ทำผนังขึ้นมานิดนึง
อืม
ช่วงข้างบนนะครับแล้วก็เป็นบานเลื่อนสลับตรงนี้
อ๋อให้
เพื่อกั้นกลิ่นระหว่างที่นั่งกินข้าวกับ ในโซนครัว
อืมผนัง
แต่ครัวตรงนี้ก็จะเป็นครัวที่ว่า ไม่ได้ใช้งานหนักมาก
อืมฮะ
อาจจะทำอาหารเบาๆนะครับเดี๋ยวเราทำเคาน์เตอร์ให้ใหม่
อืม อืมฮะ
นะครับ
แล้วส่วนระบบประปาตรงครัวนี่นะฮะ ต้องเช็คเนาะ
อันนี้เหรอเราเช็คตรวจเช็คให้ใหม่อยู่แล้วครับ
อืม
เรามีเคาน์เตอร์ตรงนี้จุดหนึ่งแต่ปุ๊บถ้าเกิดอยากทำอาหารหนักจะมีเคาน์เตอร์ข้างนอกอีก
อืม อ่าขอตามไปดูหน่อยฮะ
นะครับ
ตอนนี้เคาน์เตอร์มันเป็นแบบไหนอยู่ครับ
อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ปูนอยู่นะครับเป็นเคาน์เตอร์ปูนอยู่คราวนี้ถ้าเกิดว่าทำอาหารหนักเนี่ย เรื่องกลิ่นอะไรเนาะก็มาทำข้างนอกซะ ห้องน้ำชั้นล่าง แน่นอนสุขภัณฑ์ผมเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วผมไม่ให้ใช้ของซ้ำเจ้าของเดิมละนะครับ
อ่าฮะ สุดยอด
ผมเปลี่ยนให้ใหม่ ประตูเห็นผุๆอะไรพวกนี้โดนน้ำเยอะๆผมเปลี่ยนให้ใหม่
อ่า
นะครับ
แป้งเย็นอันนั้นทาได้นะฮะตุ๋ง
อ่าไม่เป็นไร
ยังยังใช้ได้อยู่นะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับ
สักหน่อยไหมฮะ
ไม่เอาเดี๋ยวครับ ในห้องนี้ก็จะมีโซน shower ด้วยนะครับ คราวนี้ในส่วนของโซน shower เนี่ย เดี๋ยวผมแยกเปียกแห้งให้นะครับ
อืม
ก็เวลาอาบน้ำในส่วนข้างล่างเนี่ย มันจะได้ไม่น้ำจะได้ไม่ไหล
อืม
ไปในส่วนแห้งนะครับเวลาแค่เข้ามาใช้ ล้างมือหรืออะไรอย่างเดียวก็ได้ไม่เลอะอะไรมาก
อืม มา
เดี๋ยวอันนี้จะเป็นส่วนในส่วนของตู้ไฟนะครับ
ครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวผมตรวจเช็คให้นะครับผมตรวจเช็คเรื่องไฟให้ทั้งหลังเลย
อ่า ตอนนี้เท่าที่ลองดูบางจุดมันยังติดอยู่นะ
ยังติดอยู่แต่ยังไงก็ต้องตรวจเช็คครับเพื่อความปลอดภัย
อืม บันไดกันบ้างดีกว่า อันนี้ทรงค่อนข้างแปลกนะฮะ
บันไดนี้โครงสร้างบันไดเนี่ยเป็นโครงสร้างปูนนะครับก็แข็งแรงก็เดี๋ยวตรงนี้เราขัดเคลือบให้ใหม่เลยหินตัวนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับ
เรายังเก็บไว้ใช่ไหมฮะหิน เพราะปกติบันไดของอ่ะทั่วๆไปของบ้านบางกอกเนาะ เราจะเห็นขั้นบันไดคือมันจะชิดแบบกับผนังฝั่งนี้ไปเลย แต่อันเนี้ยคือมันมีเป็นเสาปูนค้ำไว้อยู่ มีผลต่อการทำเยอะไหมฮะ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้เพราะว่าผมว่าหินตัวเนี้ยมันก็มีมูลค่าประมาณนึง
อืม
เจ้าของบ้านใหม่สามารถที่จะมาตั้งของโชว์อะไรตรงนี้ได้นะครับ
อ่า
ก็เลยเก็บไว้ให้
แล้วถ้าเป็นหน้าต่างอ่ะช่องไฟช่องแสง
หน้าต่าง หน้าต่างอันนี้เห็นผุๆอย่างนี้ผมไม่เก็บไว้นะครับผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ
อ่าครับ ซึ่งเราเปลี่ยนให้เป็น
ผมเปลี่ยนเป็นมิเนียมให้นะครับ
อ่า ซึ่งถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ยังตอนนี้ยัง <laughs> ตอนนี้บ้านยังนะ <laughs> โอเค <laughs> ไปต่อฮะ แล้วอุ๊ยส่วนพื้นบันไดมันเป็นไม้เนาะ
ครับอันนี้เดี๋ยวขัดเคลือบให้ใหม่เลยนะครับ
สภาพยังดีอยู่เลยนะ
ก็ยังดีอยู่แต่ว่าผมอยากได้
ยังแน่นอยู่เลยอะ
ผมอยากให้เจ้าของบ้านเนี่ย ได้ของใหม่ๆนะครับ
อ๋อ อื้อหือ ห้องแรกอันนี้คือของเดิมคือเป็นกั้นกระจกไว้แล้วด้วย
ครับ
อันนี้กั้นแอร์ได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็มันก็จะเป็นโซนนั่งเล่นของชั้นสองนะครับ
อ่าฮะ
สามารถที่จะจัดเป็นห้องพักก็ได้ห้องนอน master นะครับห้องไม่เล็กเลย
อ่า ใหญ่มาก
ใหญ่ใช้ได้ ก็ห้องนี้เดี๋ยว ผมจัดการเปลี่ยนลามิเนตให้ใหม่นะครับ ของเดิมเนี่ยมันก็ มีจุดที่เสียหายโดนน้ำอะไรผมจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
คือเปลี่ยนทั้งชั้นเลยนะคุณผู้ชมเปลี่ยนในที่นี้ของเราอ่ะไม่ได้เปลี่ยนแค่แบบแค่ห้องเดียวนะ
ใช่ครับเปลี่ยนทั้งชั้นเลย
เราเปลี่ยนหมดเลย
ผมเปลี่ยนให้ทั้งฟลอร์เลย
อ่า แล้วส่วนตรงรูรูที่ติดแอร์ตรงนั้นเราเก็บไว้ให้ไหมฮะ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมปิดให้ก่อนเพราะว่าเจ้าของใหม่เนี่ย เวลามาติดแอร์ ก็ต้องมีรู ออกไปอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมปิดให้ก่อน
<laughs> โอเคฮะโอเค โอเคครับ
เดี๋ยวนกเข้า
อ่าเดี๋ยวไปดูระเบียงกัน กลัวจะมีมากกว่านกเข้ามานะ <laughs> เมื่อกี้แอบเห็นกระรอกอยู่หน้าบ้านด้วย
ในส่วนของระเบียงตรงนี้ เห็นกระเบื้องลายเก่าๆสกปรกสกปรกแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจัดการรื้อเปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวประตูบานเปิดที่เป็นไม้ที่มันผุเงี้ย ผมเปลี่ยนให้ใหม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ของเดิมสภาพทรุดโทรมละ เราก็อยากให้เจ้าของบ้านได้อะไรใหม่ๆนะครับ
อืม อย่างรูระบายน้ำโอเวอร์โฟลตรงระเบียงหลังนี้มีไหมฮะ
ตรงนี้มีจะมีรูระบายน้ำอยู่ข้างซ้ายตรงนี้ครับ
ณณตอนนี้ เราจะไว้ฝั่งเดิมไหม
เราคงไว้จุดเดิมครับเพราะว่าฝั่งซ้ายตรงเนี้ยมันเป็นฝั่งที่ว่าเราไม่ได้เดินกันประจำอยู่แล้ว
อืมครับ
มันก็แค่ให้น้ำตกในช่วงที่ฝนตกแค่นั้น
อืมโอเคฮะนี่ไงเราคิดมาแล้ว ห้องนี้มีโซน walk-in closet ด้วยนะ ของเดิมเขากั้นกระจกไว้แล้วเราจะเอาไว้ไหมฮะ
เดี๋ยวชุดเนี้ยผมทำการตรวจเช็คเช็คลูกล้อเช็คมือจับกุญแจอะไรพวกนี้ผมถ้าเกิดอันไหนเสียผมเปลี่ยนให้นะครับแต่ตรงเนี้ยผมจะเก็บไว้ไว้ให้เป็น
อืม
ลูกค้าใหม่เนี่ยเป็น walk in closet ให้เขาเลย
อ่าซึ่งสไตล์นี้มันโอเคอยู่แล้ว
นะครับ โอเคอยู่แล้วครับตรงนี้
ใช่
เราใส่ตู้เสื้อผ้าแต่งตัวอยู่ในห้องนี้ได้เลยนะครับ
ซึ่งตรงนี้กว้างเลยนะคุณผู้ชม walk-in closet ของบ้านหลังนี้ตู้ใบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่มันก็ไม่ได้เล็กนะมันใหญ่มากแต่ดูพื้นที่ที่เหลือดูสิฮะถ้าวัดขนาดกับตุ่งที่ยืนอยู่คือมีพื้นที่เหลือเยอะเลย ตั้งได้อีกตู้ด้วยซ้ำอ่ะ
เปลี่ยนตู้ใหม่มีโต๊ะเครื่องแป้งอะไรอันนี้ได้นะครับห้องค่อนข้างใหญ่ในส่วนของห้องน้ำตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการเรื่อง
อืม
finishing เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย
อืมฮะ
จะไม่เห็นคราบลาดำๆเก่าๆอะไรแบบนี้แล้วนะครับ
อันนี้มันดำยันยาแนวเลยนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดเลยเดี๋ยวฝั่งนี้เราจะเก็บในส่วนของมิเนียมตัวนี้ไว้เพื่อให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้าห้องน้ำ พอแสงเข้าเนี่ยมันก็ ทำให้ห้องน้ำเนี่ยไม่ได้เปียกตลอดเวลาด้วยนะครับ
อืม
ให้ห้องน้ำแห้งไวขึ้น
อารมณ์เหมือนระบายความชื้นเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนโซนข้างนอกครับตุ๋งเราจะทำไงกับมันบ้างครับ
ส่วนข้างนอกระเบียงตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่นะครับ แล้วก็ไม้ระแนงเนี่ย เราจัดการซ่อมแซมทาสีให้ใหม่เรียบร้อยเลยนะครับ
เราจะเบิ้ลความสูงของระแนงขึ้นไหมฮะ
ความสูงตอนเนี้ยมันค่อนข้างบังระดับสายตาได้ประมาณนึงแล้ว
อืม
เพราะว่า มองเข้ามาก็ไม่เห็น
อ่าฮะ
คนที่ใช้ห้องน้ำอยู่แล้วนะครับ
อืม
คราวนี้มันก็ได้ความโปร่งด้วยนะครับ
แต่แต่เราไม่ได้ติดก๊อกอะไรไว้ข้างนอกใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
พอถัดมาตรงนี้ก็มีอีกสองห้องนอนนะครับ
อืมครับ
ก็เป็นห้องนอนรองทั้งซ้ายและขวานะครับก็ห้องนอนตรงนี้
อืม นี่เตียงเราแถมไหมฮะเตียงนี้
เตียง
เตียงในห้องนี้เราแถมไหมฮะ
เตียงถ้าแถมไปผมกลัวเจ้าของใหม่จะไม่อยากได้เอา นะครับ
เอ้ยแต่ฟูกยังใช้ได้นะครับตุ๋งไม่เชื่อลองลองดูนะฮะกระโดดลงไปเลยฮะ
โอ้ โหท่าทางจะฟุ้งนะครับ
หมายถึง
ฝุ่นขนาดนี้
หมายถึงอารมณ์ฟุ้ง
อ่าฝุ่น เดี๋ยวห้องนี้เราก็ทำการเปลี่ยนหน้าต่างให้ใหม่นะครับ แล้วก็ฝ้าเราจัดการให้ใหม่เหมือนกัน
อืมครับ
ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องนึงห้องนอนหนึ่งนะครับ แต่ว่าห้องเนี้ยมีระเบียงด้วย ติดกับระเบียงด้วยนะครับ
อืม
ก็ห้องนี้เราก็จะเปลี่ยน finishing ให้ใหม่เหมือนกันนะครับ หน้าต่างเราก็เปลี่ยนให้ใหม่
อืม
หน้าต่างเดิมเนี่ยมีคราบน้ำกรอบบานก็แตกพวกนี้ เราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
อืมคราบน้ำพวกนี้ส่วนมากมันมาจากอะไรอะครับ
ด้วยตัวขอบพวกเนี้ยมันมีร่องเล็กๆ น้ำสาดมามันก็สามารถที่จะซึมเข้าได้ละ เดี๋ยวนี้เราทำให้ใหม่
แล้วของที่เราทำใหม่มันมั่นใจได้ไงครับว่ามันจะไม่ไม่
เราซีลเราซีลพียูให้อย่างดีเลยครับ ในส่วนของระเบียงก็ระเบียงห้องนอนเราห้องนอนใหญ่เราเปลี่ยนให้
มา
ห้องนี้เราก็ต้องเปลี่ยนให้เหมือนกัน
อืม
เราไม่ให้สภาพเก่าๆไว้แบบนี้กับลูกค้าแน่นอน
ไม่ให้น้อยหน้ากันนะห้องแต่ละห้อง
นะครับ ครับ
ดูดูคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูนี่แหละฮะคือความสมบุกสมบันของ <laughs> ของพวกเรานะ
ไม่ไม่ใช่ความสมบุกสมบันความผิดผมผมลืมเอากุญแจมา ก็ต้องเข้าบ้านให้ได้
<laughs> ออกก่อนได้เปรียบ
ครับ
<laughs> ออกที่หลังโดนแบล็กเมย์ <laughs> โอเคตุ่มมาสรุปให้คุณผู้ชมฟังหน่อยวันสำหรับวันนี้บ้านหลังนี้ทำเยอะทำน้อยยังไงบ้าง
หลักๆเลยของบ้านหลังเนี้ยเราในส่วนของเช็คเรื่องงานระบบนะครับ
ครับ
งานประปางานไฟฟ้าตรงนี้เราเช็คให้ใหม่หมดเลย แล้วก็ในส่วนของ finishing ที่เห็นอะไรเก่าๆพวกเนี้ยเราจัดการให้ดูดีสภาพใหม่นะครับ
อืม
มันเป็นบ้านมือสองที่ดูอย่างกับบ้านใหม่นะครับ ในส่วนของโครงสร้างเนี่ยเราก็ทำการตรวจเช็คเหมือนกัน ตรงไหนที่ไม่โอเคเราก็จะปรับแก้ไขนะครับ
เอาจริงๆตอนแรกที่มาเห็นนะสภาพมันคือดูไม่ได้เลยนะแต่เดี๋ยวพอมันเสร็จแล้วจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมยังครับยังยัง
อ่ะยัง
<laughs> บ้านยังไม่ทำอันนี้เพิ่งมาใหม่ฮะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าสภาพเป็นไงรอติดตามชมได้เพราะเดี๋ยวคนที่จะพามาชมก็เป็นตุ่งเหมือนเดิมจะยังอยู่กับเราอีกแน่นอน
อ่า
<laughs> ตุ่งมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมฮะ
ติดตามชมไว้นะครับ บ้านสวยแน่นอนครับ
โอเคฮะแล้วก็นี่คือตุ่ง Designer ของ Bangkok Asset ครับผม
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคฮะคุณผู้ชมแล้วสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะพอรีโนเวทเสร็จหน้าตาออกมาจะสวยขนาดไหนอยากให้คุณผู้ชมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับไปบอกลาคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ไว้เจอกันครับ
แค่นี้
แค่นี้แหละครับ
โอเคฮะคุณผู้ชมถ้าอยากติดตามก็ฝากช่องทางทุกช่องทางเลยเนาะของ Bangkok Asset เนาะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่าบ้านดีๆรอคุณผู้ชมอยู่สำหรับวันนี้ Bangkok Asset ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ